ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญครับ วันนี้พามาเก็บมะเขือพวงนะครับวันนี้จะพามาเก็บมะเขือพวง ก็เข้ามาในสวน วันนี้ก็มาเจอมะเขือพวงนะครับแต่ลืมพามีดมานะครับ เมื่อลืมพามีดมา ก็เลยต้องใช้ มือนะครับต้องใช้มือ เก็บแบบนี้ก็ไม่เป็นผลดีนะครับ เพราะว่าเขาถลอกนะครับนี่ครับ เขาถลอกลำต้นถลอกก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็จำเป็นต้องเก็บนะครับเพราะว่ามาแล้ว นี่ครับ พอได้อยู่นะครับก็อยู่ในสวนเนี่ยครับใกล้ๆกับสวนมะละกอเนี่ยครับ เป็นมะเขือพวงนะครับเป็นมะเขือพวง มาครับ เก็บมะเขือพวงด้วยกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวก็ พาไป เก็บไว้ในตู้เย็นเมื่อทำการ คั่ว ก็จะสามารถที่จะ เอาใส่ในคั่วได้นะครับ หรือไม่ก็ อาจจะทำ จากพวกน้ำพริกนะครับ ทานกับน้ำพริก ก็อร่อยนะครับหรือว่ากินกับแกงคั่วก็ได้นะครับนี่ครับ เป็นมะเขือพวงนะครับ ก็ไปดูอีกต้นนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ครับก็ ต้นนี้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใบเขาไม่จะค่อยจะสมบูรณ์นะครับ ใบก็ไม่จะสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ แต่ก็ยังพอเก็บได้อยู่นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมอีกต้นนะครับ นู่นครับตามมานะครับ ก็วิวก็อาจจะ มืดๆไปสักหน่อยเพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วนะครับนู่นครับ ก็ใกล้จะค่ำแล้วตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะครับ ก็เข้ามาในสวนตอน ใกล้ๆค่ำนะครับ ก็มาลด น้ำผักด้วยนะครับ ก็นี่ครับก็มาเห็น มะเขือพวงก็ ทำการเก็บมะเขือพวงนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็พอได้อยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวยังมีลูกที่เขายังเล็กๆ แล้วก็ ยังเพิ่งจะออกดอกนะครับ ก็เมื่อ ฝนตก ถ้ารอเขาฝนตกนะครับเขาก็จะออกดอกแล้วก็เป็นลูกเยอะกว่านี้นะครับ ยังมีลูกเล็ก ๆ นะครับ ครับลูกดอกดอกเล็ก ๆ ลูกเล็ก ๆ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ยังมีอีกเยอะ ก็ ยังพอที่จะได้เก็บอยู่นะครับ ส่วนมะละกอนะครับ ก็ใบก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ใบก็เริ่มสมบูรณ์ นี่ครับ ก็เริ่มจะแตกดอกใหม่ออกมานะครับ ก็เริ่มจะแตกดอกใหม่ออกมานะครับ ก็คิดว่าลุงบุญ ได้ให้น้ำกับมะละกอเล็กๆ ก็มะละกอนี้ก็แตกดอกขึ้นมาดีนะครับ ครับก็ วันนี้พาเพื่อนๆมานะครับ ก็ หลังจากให้น้ำมะละกอก็พามาเก็บมะเขือพวงนะครับ ก็มาเก็บมะเขือพวงนะครับ ก็ ประโยชน์ก็เยอะนะครับมะเขือพวงประโยชน์เยอะ ก็ลุงบุญก็เคยได้ยินมาว่าหากใครที่ เป็นโรคโลหิตจางนะครับ จะดีมากนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยาลุงบุญก็ไม่ ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ถ้าเอานำไป ทำกับข้าวจำพวก แกงคั่ว หรือว่าทานกับน้ำพริกนี่ก็อร่อยนะครับ พวกมะเขือพวงนะครับ ก็ คลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆพาเพื่อนมาเก็บมะเขือพวง วันนี้นะครับ ก็คงจะ มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็เพื่อพักผ่อนหย่อนใจในเวลาเย็นๆ ก็พามาชมมะละกอด้วย แล้วก็มาเก็บมะเขือพวงด้วยบังเอิญเข้ามารดน้ำนะครับวันนี้ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับก็ วันนี้คลิปนี้ ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตะวันเริ่มตกดินแล้วนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ